ผมมีแพงเลยนะ
วันนี้มาเที่ยวสวนคุณมาโนดค่ะ บรรยากาศดีมากดูไปค่ะ
ที่ เป็นป่าอืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลูกมันเล็กแต่ว่ามันไม่มีเนื้อแบบ
อ๋อไอ้ต้นนู้นเหรอ สีแดงนู่นน่ะนะ
อ่าสีแดง
อืม
เนี่ยเนี่ยให้ถึงรอบอย่างเงี้ยอันนี้นั่นเลย
อืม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 
รอบ
อันอันนี้
เนี่ยเดี๋ยว
อืมอืม
เปิด
เปิดไว้แล้วทำไมต้องเปิดต้องปิด
เพราะว่าเราต้องการให้มันได้แดดต้องการให้มันได้แดดเนี่ยนะ
นี่มันต้องการน้ำเยอะไหม
เยอะ
แอดขอมือหน่อย
อ่าแล้วเดินไม่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่จุ๋มจุ๋มกลัวจุ๋มเซ
อ๋อ
ปื๊ดเนี่ยพอไอตอนลงเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงลงเนี่ย โอเค
นี่ยังไม่จัดนะเนี่ยยังมีเขียว
อืม
ยังไม่จัดนี่ไงเนี่ย
เออสวยมาก
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกแล้วจะ
อืม
เดี๋ยวต้องเอา
อืม
เดี๋ยวผมจะเอา
อืม
อันนี้ไม่มี อันต้นนี้ไม่มีแต่ก็
นี่ต้นนี้ไม่มี
อาจารย์จะยืนชี้และถ่าย
ลูก
เอ้าลูกล่วง
ร่วง
อ๋อไม่เป็นไรมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ไปดิไปไปไปเดี๋ยวถ่าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยนั่น
ไปอาจารย์จุ๋ม
อ้าวได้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 อ่ะไป
ไปไปขึ้นไปยืนเลยไป เดี๋ยวจะถ่าย
ปึ๊บ
โอ้ยกล้องสวยมาก
ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้นไปขึ้นเรื่อยๆหน่อยอ่า
ลื่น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 
อ่าอ่า
อ่ะให้ได้ทั้งสองพวงเลยนะ
เอาละ
อ่า
โอเค
หนึ่งสองอ่า
เอาละ
อืม
อ่าโอเค
โอเคเฮ้ยต้องเกาะลงแล้วไม่งั้นไม่รอดว่ะ
มาอ่า
อืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
นี่ไงของผมเนี่ยไออันที่มันเขียว
คุณมาโนดขออีกสักมือได้ไหม
อ่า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 
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะปึ๊บ
อ่านี่ไงของผมเนี่ยอันนี้ยังเขียวอยู่เลย
อ๋อเออ
เนี่ยไอ้ไอ้ล็อตหลังเนี่ยยังเนี่ยเนี่ยยังเขียวเนี่ย
เออ
เนี่ยไอ้รุ่นหลังนี่ใหญ่มาก
เออ
พวงใหญ่มาก เนี่ยมันเขาจะร่วงแล้วถ้าไม่ดูแลนะ
เออเนี่ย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 ร่วง
เนี่ยมันก็จะ เนี่ยเนี่ยดูเนี่ย
อ่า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 
เนี่ยยังเขียวอยู่ยังเขียวอยู่
โหโห
เนี่ยเกือบสิบโลเนี่ยทั่วเนี่ยเนี่ยอันอันนี้เด็ดไปเยอะแล้ว
อืม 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 อืม
ผมจะเด็ดเด็ดไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
เนี่ยจะเด็ดแล้วลูกใหญ่ๆไปก่อนเนี่ยเนี่ย
อืมอืมอืม
จะเอาสีพวกนี้ไปก่อน ไอ้จุ๊บเขียวเนี่ยก็ต้องเอาไว้เนี่ยเนี่ย
เออไม่ไม่ไม่ตัดทั้งพวงอืม
ถ้าแต่ทั้งพวงอย่างเงี้ยไฟมันกินไม่ได้
อืม
คืออย่างเงี้ยจะฝาด นี่ก็ฝาดนี่ก็ฝาด แล้วถามบอกว่า
เออเออ
บางคนเขาชอบสวยไง อยากได้เป็นทลาย
เออ เออ
อยากอยากได้เป็นสายแต่คุณได้กินแค่ครึ่งเดียว
เออ เออ
แล้วพอเวลาพอซื้อซื้อกันก็อะไรอ่ะเขาเรียก
อืม
กินได้ไม่หมดอ่ะ
กินกินครึ่งทิ้งครึ่งว่างั้นเถอะ
อ่าใช่ใช่แต่ถ้าเราเด็ดไปเนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ เออ เราก็ไม่เอาลูกเขียว เราเอาแต่ลูกที่มันแก่ๆแล้วจริง
อ่าใช่
ๆ
แล้วผลสุดท้ายที่เหลือเนี่ย
อืม
ลูกจะใหญ่เพิ่มอีกเยอะเลย
เออ อ๋อ พอพอเราเด็ดลูกนั้นแล้วไอ้ตัวลูกที่เหลือมันจะ
อ่าแล้ว ใหญ่
ขยายขึ้น เออโอเค
ใช่ อ๋อ เป็นเป็น concept
เออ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 
อ่า
ที่
เออ
ผมไม่เชื่อไหมว่าตั้งแต่ผมทำมาเนี่ย ผมไม่เคยขายเป็นสายสักที่ใส่กล่องใส่ไปอะไรผมก็
อืมอืมอืมอย่างเงี้ยดี
เนี่ย คืออะไรป่ะที่ที่ผู้บริโภคเนี่ยเนี่ยนี่ก็ยังเขียวเนี่ยนี่ก็อีกรุ่นหนึงเห็นไหมนี่ก็นี่ก็อีกรุ่นหนึง
เออ ใช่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 
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายรูปในแบบด้วยแล้วเจ้าของสวนด้วยอ่ะ
อ่าถ่ายไป
โอ้โห
เห็นไหม
ถ่ายไปแล้วส่งนะแล้ว
เออนี่นี่นี่เนี่ย